เทคนิคซื้อประกันสุขภาพเหมาจ่ายให้ได้ราคาถูก วันนี้ลูกกอล์ฟจะมาบอกข่าวดีสำหรับเพื่อนๆที่มีประกันสุขภาพอยู่แล้ว แต่ค่าห้องและค่ารักษาอาจจะยังไม่เพียงพอ โดยเพื่อนๆสามารถทำประกันสุขภาพเหมาจ่ายแบบมี deduct ได้ค่ะ ซึ่ง deduct ก็คือความรับผิดชอบส่วนแรก เหมือนเวลาเราทำประกันรถยนต์ที่มีความรับผิดชอบส่วนแรกนั่นแหละค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าเพื่อนๆมีประกันสุขภาพเล่มก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะคะ ค่า deduct เราก็ไม่ต้องออกเองค่ะ และยังช่วยให้ค่าเบี้ยเราถูกลงอีกด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น คุณบีเพศหญิงอายุ สามสิบ ปี มีประกันสุขภาพของบริษัท A อยู่แล้วนะคะ ซึ่งมีค่าห้อง สองพัน และค่ารักษาแบบแยกรายการอยู่ที่ครั้งละ สามหมื่น บาทค่ะ เมื่อคุณบีมาทำประกัน Health Fit ดีๆ นะคะ ในวงเงิน สิบห้า ล้านบาท ก็จะได้ค่าห้องเพิ่มอีก หกพัน ค่ะ รวมกับค่าห้องของเก่าก็จะได้เป็นค่าห้อง แปดพัน นะคะ ซึ่งค่ารักษา สามหมื่น บาทแรกนั้นคุณบีไม่ต้องจ่ายเองเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะไปชาร์จที่ประกันสุขภาพเล่มแรกก่อนค่ะ แล้วส่วนที่เหลือถึงจะมาชาร์จใน Health Fit ดี ๆ ในวงเงิน สิบห้า ล้านบาทต่อปีนะคะ ซึ่งคุณบีจะสามารถประหยัดค่าเบี้ยไปได้ถึง แปดพัน บาทค่ะ เพราะว่าค่าเบี้ยแบบที่ไม่ได้ใส่ deduct นะคะ จะอยู่ที่ สองหมื่นแปดร้อยหกสิบ บาทค่ะ แต่พอคุณบีใส่ deduct เข้าไปนะคะ ค่าเบี้ยก็จะเหลือเพียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยสามสิบสาม บาทเท่านั้นเองค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาประกันสุขภาพเหมาจ่าย เพื่ออัปเกรดประกันสุขภาพเล่มเดิมที่เพื่อนๆมีกันอยู่นะคะ